V Group V Care
สวัสดีครับ ผมดามนะครับ รายการ V Group V Care นะครับ เพื่อนๆสังเกตกันไหมครับว่าช่วงนี้น้ำมันแพงด้วย และน้ำมันก็มีหลายประเภทมากๆ และก็หลายราคาด้วยครับ และรถของเราเนี่ยเหมาะกับน้ำมันแบบไหนคลิปนี้มีคำตอบพลาดไม่ได้เลยครับ และน้ำมันในแต่ละประเภทนะครับ ก็มีความแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นเบนซินออกเทน 95 หรือน้ำมันเบนซิน 95 นะครับ สามารถใช้ได้กับรถยนต์ได้ทุกประเภทเลยนะครับ เพราะมีค่าออกเทนสูงถึง 95% และมีการตอบสนองการขับขี่ได้ดีมากๆเลยครับ 2 ครับเบนซินออกเทน 91 นะครับ มีค่าออกเทนสูงถึง 91% นะครับ มีอัตราการเร่งที่ต่ำกว่าน้ำมันเบนซินออกเทน 95 อยู่เล็กน้อยครับ ปัจจุบันทางภาครัฐได้ยกเลิกการจำหน่ายน้ำมันชนิดนี้ออกไปแล้วนะครับ 3 ครับแก๊สโซฮอล์ 95 ครับ สามารถใช้ทดแทนน้ำมันเบนซิน 95 ได้นะครับ ส่วนใหญ่ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จะมีจำหน่ายมากกว่าน้ำมันเบนซินออกเทน 95 ครับ 4 ครับแก๊สโซฮอล์ 91 นะครับ เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับ ไม่มีผลกระทบต่อสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ มีอัตราการเร่งไม่แตกต่างจากเบนซินออกเทน 91 สักเท่าไหร่ครับ 5 ครับแก๊สโซฮอล์ E20 นะครับ มีเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีส่วนผสมของน้ำมันเบนซินถึง 80% นะครับ เอทานอล 20% ครับ ประสิทธิภาพการใช้งานนะครับด้อยกว่าแก๊สโซฮอล์ 95 และ 91 นะครับ เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ และสุดท้ายนะครับแก๊สโซฮอล์ E85 นะครับ เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีส่วนผสมของน้ำมันเบนซินนะครับ 15% เอทานอล 85% นะครับ เป็นน้ำมันถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้นะครับ หากรถคันไหนเติมน้ำมันชนิดนี้นะครับ อาจจะต้องเติมอยู่บ่อยครั้ง เพราะมีการระเหยที่สูง เพราะมีค่าน้ำมันเบนซินค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อย่างรถคันนี้นะครับ ระบุชัดเจนเลยครับว่าไม่สามารถเติมน้ำมันเบนซิน E85 ได้นะครับ หากรถคันไหนไม่ได้ระบุว่าสามารถเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85 ได้นะครับ ห้ามเติมโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะมีผลกระทบต่อกับอัตราการเร่งเครื่องยนต์สะดุดหรือรถสตาร์ทติดยากนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเกร็ดความรู้เล็กๆที่ผมนำมาฝากทุกๆคนในวันนี้นะครับ หากใครไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วย เวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดชมก่อนใครสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
V Group V Care.